สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนเพลงที่รักเคารพ ครับผม กลับมาพบกับรายการพูดจาภาษาเพลง อีกแล้วนะครับในค่ำคืนของวัน พฤหัสบดีที่ สิบสี่ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มีน้องๆฝากคำถามมา สองเรื่องด้วยกัน เรื่องแรก ถามมาว่าเคยได้ยินว่าสมัยก่อนนี้ นักร้องหน้าใหม่หรือออกเพลงใหม่ๆ ที่ยังไม่มีชื่อเสียงคนรู้จัก ต้องไปอ้อนวอนให้ตามสถานีวิทยุ ช่วยเปิดเพลงให้ ซึ่งบางทับางสถานีเขาก็เปิดให้บางสถานีเขาก็เปิด หนสองหนแล้วก็ไม่เปิดให้อีก ถึงตอนหลังๆมาก็ต้องมีการว่าจ้างกันเป็นวันเป็นอาทิตย์ หรือบางทีก็เป็นเดือน ซึ่งนักร้องบางคนก็ประสบความสำเร็จบางคนก็ประสบไม่ประสบความสำเร็จ ก็อยู่ที่ผลงานเพลงที่ออกมานะครับถามว่าจริงหรือไม่ นี่ขอตอบว่าจริงครับเพราะว่าผมก็ อยู่มาก็เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสองปีแล้วปีนี้ ก็ผ่านนักร้องหลายรุ่นมา ก็ได้ยินได้ฟังแล้วก็ได้สอบถามกับผู้รู้ เช่นคุณอาหรือคุณน้าคุณลุงในสมัยนั้นที่ผมยังเด็กๆอยู่ยังรุ่นๆอยู่ ก็ได้เคยถามท่านท่านท่านก็บอกว่าจริงเรื่องนี้จริงเพราะว่า นักร้องหน้าใหม่เนี่ย ทางนักจัดรายการเขาไม่สนใจ เขาจะเปิดเฉพาะนักร้องที่มีชื่อเสียง อาทิเช่นทูลทองใจสมยศทัศนพันธ์ ปองปรีดาเนี่ย นักร้องในสมัยห้าสิบกว่าปีที่แล้วที่มีชื่อเสียง อันนี้พอผลงานเพลงออกมา เอาแผ่นมาให้ทางสถานีหรือทางสถานีก็ให้คนไปเอาแผ่น โดยไม่ต้องมีการว่าจ้างเพราะว่าเพลง นักร้องคล้ายว่ามีชื่อดังติดตลาด ออกมากี่เพลงกี่เพลงก็ พอเปิดไปหนต้องหนก็มีมีคน เข้ามาขอเพลง ที่นักร้องหน้าใหม่เนี่ยคนไม่รู้จัก ก็ต้องไปอ้อนวอนทางสถานี อย่างส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยเปิดให้เพราะว่า เป็นนักร้องหน้าใหม่ ก็เลยต้องมีการ <laughs> ว่าจ้างกันอันนี้ถือเป็นเรื่องปกติในสมัยนั้นนะไม่ใช่เป็นเรื่องเสียหายอะไรบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไมต้องไปจ้างเปิด ถ้าถ้าไม่จ้างเปิดเขาไม่เปิดให้นี่เป็นสิทธิ์ของเขาไปบังคับเขาไม่ได้ใช่ไหม ผลงานเพลงออกมาลงทุนไปทำแผ่นเสียงออกมา ขายไม่ได้หรือว่าไม่มีคนรู้จักนี่มันก็ เสียเวลาเสียเงินเสียทองซึ่งสมัยก่อนก็ใครจะออกผลงานเพลงก็ต้องลงทุนเอง เพราะไม่มีนายทุนเหมือนสมัยนี้ สมัยก่อนก็ใครจะทำแผ่นเสียงก็ต้องไปจ้างห้องอัดแผ่นเสียงซึ่งมีไม่กี่แห่งนะครับ ในสมัยก่อนเท่าที่จำได้ห้าสิบกว่าปีก่อนในสถานีมีไม่กี่สถานี เท่าที่จำได้ก็มีทททสี่แยกคอกวัว ซึ่งครูสุรพลก็เอาไปเขียนเป็นเพลงมาด้วยกันไปด้วยกัน นะครับ แล้วก็สถานีวิทยุพลหนึ่ง สถานีวิทยุกรมการรักษาดินแดน สถานีวิทยุปชสเจ็ดเนี่ยมีไม่กี่ไม่มีไม่กี่สถานี แล้วก็ส่วนมากจะเปิดเพลงที่ดังๆนักร้องดังๆอย่างที่ที่จะบอกครูทูลธงใจครูสมยศ ครูปองปรีดาหรือครู ชาญเย็นแขอะไรพวกนี้ครูปรีชาบุญเกียรติ ลูกกรุงก็ครูล้วนฟันธรรม ครูเอื้อสุนทรสนานเนี่ยพวกนี้ถือว่านักร้องเกรดเอ แผ่นออกมานี่ก็ไม่ต้องไปจ้างเปิด มีแต่บางทีผู้นักจัดรายการต้องไปให้คนไปขอแผ่นมานะครับ ซึ่งสมัยก่อนนี่มันเป็นแผ่นเสียงเนี่ยไม่มีการที่ว่าไปทำก๊อปปี้เพราะมันยาก ทำไม่ได้เลยอ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีการที่ว่าเรื่องลิขสิทธิ์ยังไม่มี เรื่องลิขสิทธิ์นี่เพิ่งมามีตอนช่วงนี้เป็นเทปคาสเซ็ต เป็นม้วนเทป แล้วก็หลังจากม้วนเป็นเป็นเทปคาสเซ็ตก็จะมาเป็นแผ่นซีดี วีซีดีอะไรเนี่ยจึงมีคำเรียกกันว่าเทปผีซีดีเถื่อนเนี่ยก็เพราะตัวนี้แหละ ออกเทปมา ปังเนี่ยพวกไปซื้อเทปเปล่ามาแล้วก็มาอัดซ้ำ เอาไปขายตามตลาดนัด ซึ่งก็น่าเห็นใจทางผู้ลงทุนเขา นะครับ แล้วยิ่งซีดีนี่ยิ่งง่ายเลย ใครมีคอมพิวเตอร์เล่นคอมพิวเตอร์เก่งๆเนี่ย ซื้อแผ่นคอมซื้อแผ่น ซีดีเก่ามาเอาแผ่นจริงมาแล้วก็มาก๊อปขายกัน จน บริษัทที่เขาลงทุนไปก็ขาดทุน อันนี้ก็น่าเห็นใจ นะครับซึ่งก็เคยมี เขาทำเป็นบริษัทลิขสิทธิ์รวมรวมเพลงทุกค่าย มาเป็นบริษัทรวมเป็นลิขสิทธิ์ไม่ทราบว่าเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวมาเจอทุกช่วงโควิดนี่ก็ไม่ว่านักร้องดังหรือไม่ดังก็ ต้องหาอาชีพเสริมกัน ไม่มีงาน ครับก็น่าเห็นใจกันอยู่ ครับ คือในสมัยก่อนเนี่ยมันนักร้องมีไม่กี่ท่านนะที่ดังๆอย่างที่บอกก็มี ครูทูลครูสมยศครูชานินแขเนี่ย ครูพิชาบุญเกียรติครูเบญจมินทร์เนี่ย ครูคำรณสมบุญญานนท์เนี่ยในแนวลูกทุ่งเพื่อชีวิต ลูกกรุงก็มีครูล้วนฟันธรรม ครูเอื้อสุนทรสนานเนี่ย มีไม่กี่ท่าน เพราะฉะนั้นเวลาถ้ามีผลงานออกมานี่ก็เป็นที่แน่นอนแฟนเพลงก็ ชอบแค่มาเปิดครั้งเดียวก็มีคน เขียนจดหมายไปขอสมัยก่อนนี้ เท่าที่จำได้ อยากฟังเพลงอะไรนี่เขียนจดหมายมา กว่าจะได้ฟังใช้เวลาเป็นเดือนกว่าจดหมายจะไปถึง ซึ่งการการขนส่งไปรษณีย์สมัยก่อนมันก็ล่าช้า ถึงใช้เวลาเป็นเดือน จนมีคนออกหัวคิดว่า เขียนจดหมาย สี่ฉบับหรือห้าฉบับเนี่ยใส่ไปรวมไปในซองเดียวกัน แต่ลงวันที่ล่วงหน้า อย่างเมื่อว่าส่งไปวันที่หนึ่ง แล้วก็อีกอีกสามฉบับหรือสี่ฉบับก็แล้วแต่จะเลือกเอาวันที่สามวันที่ห้าวันที่เจ็ด หรือวันที่แปดหรือจะเอาเรียงไปวันที่หนึ่งสองสามสี่สมมติว่าส่งไปในฉบับเดียวกัน ซึ่งทางผู้จัดรายการเขาก็เห็นด้วยว่ามัน ประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่าย เพราะจดหมายบางทีส่งมาขอเพลงแค่เพลงเดียวใช้เวลาเป็นเดือน มันก็เสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายแต่สมัยก่อนโทรศัพท์ยังไม่มี มีก็โทรเลขซึ่งมันก็แพงไม่มีใครจะโทรเลขกันมาขอเพลง ก็อาศัยส่งจดหมายเนี่ยก็ แรมเดือนเนี่ยก็จะได้ฟังก็เลย มีคนออกหัวคิด เนี่ยใส่ใส่ใส่ไปในซองเดียวกันเขียนสักสามฉบับสี่ฉบับหรือห้าฉบับซึ่งผมเองก็สมัยอยู่บ้านนอก ตอนรุ่นๆก็ขอเพลงก็เนี่ยก็ทำแบบ แบบที่มีคนเขาออกหัวคิดเนี่ย เขียนสี่ฉบับลงวันที่เว้นวันเว้นสองวันเนี่ย คือผู้จัดรายการเขาก็จะมาเปิดดูแล้วเขาก็จะเลือกไว้ ใครให้ให้ให้อ่านวันไหนวันไหนวันไหน ขอจะว่าอย่าอย่าให้ขอเพลงซ้ำกัน แล้วก็เลือกเอาซึ่ง มันก็สะดวกกับทางผู้จัดรายการและผู้คนฟัง ประหยัดเวลาประหยัดเงินนะครับ เพราะสมัยห้าสิบปีก่อนเนี่ยไม่มีโทรศัพท์มีแต่โทรเลข ซึ่งมันก็เป็นความพยายามของแฟนเพลงอยากฟังเพลงก็ต้องส่งจดหมายไปแล้วก็รอ รอว่าเมื่อไหร่จะถึงคิว นะครับ แล้วก็ที่ที่มีน้องอีกอีกท่านหนึ่งถามว่า สมัยก่อนเนี่ย วงดนตรีสุรพลไปเล่นที่ไหนเนี่ยจะมีคณะ กองเชียร์เป็นคณะคณะอันนี้จริงหรือเปล่าอันนี้จริงครับ เพราะว่าผมเคยไปดูวงสุรพลสองสามครั้ง ตอนยังรุ่นรุ่นหนุ่ม ไปกับคุณแม่คุณแม่นี่ก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ครูสุรพล ก็ไปก็จะเห็น